สวัสดีครับผมคิมมอนวโรดมครับ
สวัสดีครับ นีนกวิทครับ
พวกเรานักแสดงจาก
Operation Seduction
ปฏิบัติการ
ยั่วรัก สามารถติดตามพวกเราได้ใน วันโอวันเฟ
เฟรม
ฝากด้วยนะครับทุกคน
ฝากด้วยนะ
ฮัลโหล นี่บริษัทเฮโลอ่ะ ดี จ้างเขามาทำงานซะ production เขาก็ดี ทีมงานก็น่ารัก <laughs> เสียอย่างเดียว เขาไม่ค่อยเรียกคิมมอนใช้อะเถอะ เอาเป็นว่าถ้ามีเฮโล มีคิมมอนแน่นอน ขอบคุณครับ อ๋อผิดผิดพรีเซนเตอร์ตรงนี้ เฮโล บริษัท production ไม่ได้ขายน้ำดื่ม แต่มีน้ำดื่มให้คุณครับ